เมื่อวานคัณแล้วว่าคูณสี่สมเจ็ดคูณสี่เป็นร้อยพีพอดีเป๊ะเามดทเีวยเราบไดเลยอนี้เ็นไรเป็นไหบอกว่าไอกาจะแทงปลาไหลสามสิบครั้งหรือจะกระโดดตบร้อยครั้งกระโดดตบร้อครั้งแงปลาไหลง่ายกว่าแทงปลาไหลเมื่อยเอาไว้แค่นี้ไอเหี้ยตั้งต่ตั้งแต่ ตรงไปโอเคใช่ไหมร้อยสี่สบครัๆๆ้งดบบ1ป8ครั้เริ่มหน้อยสี่สแปเลยเหรอ,อเอ่ เงินในดเว้ยแกน้งบุทคุณบุญตังค์แผนออกแล้วแม่ออกแล้วออกเล้วออกแล้วสี่สิบเลเอี้ยสี่สิเอี่ยโย